กานิเย่กันแดดเบาผิว เบา ไม่เหนอะจริงด้วย
ป้องกัน ยู วี
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ทาแล้วดู bright
bright แต่ไม่วอก
เฮ้ยจุดดูจางลงปะเพราะมีวิซีด้วยไง
เบา bright ไปจุดใหม่กานิเย่กันแดดเบาผิว
ขวดไหนก็ไม่ผ่านเช็ค แต่เนี่ยเรโซนา Shower Clean Spray จะผ่านไหม ว้าวแห้งไว ช่วยลดเหงื่อ เช็ค ช่วยระงับกลิ่น เช็ค มั่นใจคูณห้าผ่านทุกเช็ค เพราะ Motion Sense กระจายความหอมยาวนานเรโซนาไม่ทำให้คุณผิดหวัง
บิ๊กซีผนึกกำลังดึงราคาครั้งยิ่งใหญ่เพื่อทุกคน
มามาที่บิ๊กซีดึงราคาถูกจริงต้องดึงราคาดึงดึงดึงผนึกกำลังมหกรรมดึงราคา
บิ๊กซีผนึกกำลังกับแบรนด์ดังมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แบรนด์ให้คุณช็อปถูกจริงทุกพื้นที่
มามาที่บิ๊กซีดึงราคาที่บิ๊กซีถูกทั้งปีที่บิ๊กซีช็อปถูกจริงต้องบิ๊กซี
บิ๊กซีมหกรรมดึงราคาผนึกกำลังถูกจริงช็อปเลยที่บิ๊กซี
ครั้งแรกของไวตามิลที่นมถั่วเหลืองรวมกับชาไทย
ใครจะคิดว่านมถั่วเหลืองจะลงตัวกับชาไทย ก็นี่ไงไวตามิลเขาคิดมาให้แล้ว
ครั้งแรกของไวตามิลที่รวมคุณค่าโปรตีนจากน้ำนมถั่วเหลืองผสานความหอมของชาไทยแท้ต้นตำรับ
สดชื่นเหมือนเราสองแนวดนตรีมาเจอกัน
หอมชาไทยเสยเข้าจมูกเต็มๆ
ไวตามิลชาไทยกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ถึงเวลาที่ต้องสู้อีกครั้ง เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เคยก้มหน้าให้ชะตากลั่นแกล้งใช้ใจที่แกร่งดังหินผา ฟันฝ่าเผชิญสู้ไปด้วย
หนึ่งร้อยสิบห้า ปีปุ๋ยยาร่าเคียงข้างเกษตรกรนักสู้
สายแน นเศร้าหนาวอายเสียแฟนสาวให้บ่าวเวียงจันทน์น้องลืมความหลังครั้งเราเที่ยวงาน บุญสงกรานต์ที่วัดโพ ชัย วันอายกับลา สาบานต่อหน้าหลวงพ่อพระไสยน้องทำเฉยนิ่งไม่สนสิ่งใด สาวน้องคายใจจืดใจดำ
เบื่อกันหรือยังกับโฆษณากวนใจ กดข้ามเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ตอบโจทย์สายตระหนี่แบบเราเกตหนึ่งหกแปดช็อปบริการแอปพรีเมียมราคาย่อมเยา YouTube Premium ไม่เป็นไร เพราะ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น รวดเดียว หก เดือน เพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบแปด ฟรีสติกเกอร์คันแลนและพี่จอง รวดเดียว หนึ่ง ปี เพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ฟรีสติกเกอร์น้องหมูเด้งสุด cute Spotify ลดครึ่งราคาทั้งร้าน Netflix ถูกสุดแค่ สิบห้า บาทเท่านั้น ลดยกร้าน ให้มากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ที่เกตหนึ่งหกแปดช็อปบริการดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช็อปเลย